สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเหมียวพามาดู NISSAN LEAF นะคะ ปี สองศูนย์หนึ่งเก้า เองสวยมาก เดี๋ยวพาดูรอบๆก่อนนะคะ นี่นิสสันสีขาวค่ะ ใครที่ชื่นชอบรถนิสสันนะคะ NISSAN LEAF ตัวใหม่เลยตัวท็อปเลยสวยมากสีขาว เดี๋ยวพาดูรอบคันนะคะ สีขาวรอยไม่มีเลยสีสวยมาก เงางามสวยมากเราดูแม็กกันนะคะ ดูล้อกัน โอ้โหแบบเข้ากันกับรถสีขาวจริงๆล้อนี่สวยมากยังใหม่อยู่เลยนะคะ ทั้งดอกยางนี่แบบแทบผ่านการใช้งานแบบน้อยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกระจกกันนะคะ กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้าแบบพับได้เช่นกันนะคะ สวยเงางามไม่มีริ้วรอยใดๆเลย นี่รถมือสองสภาพนี่เหมือนได้รถมือหนึ่งไปใช้งานกันเลยนะคะ ดูดูรอบคันนะคะ มือจับเห็นไหมคะ ไม่มีรอยเลยนะคะ การเปิดระบบเปิดนี่เรากดปุ่มตรงนี้นะคะ สามารถเปิดรถได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ รถไฟฟ้า เดี๋ยวเราดูรอบคันกัน เรามาดูไฟท้ายกันเห็นไหมคะ ไฟท้ายก็ไม่มีรอยขูดข่วนใดๆ สภาพใหม่มากนะคะ สวยงามแท้ๆ NISSAN LEAF ค่ะ วันนี้ตัวท็อปตัวนี้เรามาขายมือสองท่านเสมือนได้รถมือหนึ่งไปใช้งานเลยนะคะดูท้ายนะคะ โค้งกว้างมากนะคะ ช่วงท้ายไม่มีรอยใดๆขูดข่วนเลยค่ะ ไฟนี่ยังแบบสภาพดูดีมากดูใหม่มากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบคัน ไม่มีรอยใดๆเลย สียังสวยเงางาม สวยมากเลยนะคะ กว้างด้วย เดี๋ยวสักครู่เหมียวจะพาไปดูห้องโดยสารข้างในกันนะคะ ว่ากว้างขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเหมียวพามาดูนะคะ ข้างในรถนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ การใช้งานฟังก์ชันข้างในนะคะประตูเปิดปิดออโต้เรายังมีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ กระจกออโต้ยังมีเหมือนเดิมฝั่งคนขับก็มีให้ อันนี้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ปุ่มล็อกเด็กนะคะ ก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่พวงมาลัยกันด้วยนะคะ พวงมาลัย multifunction เลยนะคะ full option มากเลย ทำอะไรได้บ้างนะคะ สามารถควบคุมเรื่องการเปิดปิดวิทยุเราเราก็ฟังเปิดปิดเบาเลือกช่องวิทยุได้จากตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ผ่านหน้าจอดูจากหน้าจอตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็สะดวกสบายนะคะ แล้วเราก็มีระบบควบคุมในเรื่องของโฟนต่างๆ ระบบความเร็วรถนะคะ เรื่องลดความเร็วหรือเพิ่มความเร็ว เราก็มีให้ตัวนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอนะคะ ตัวนี้เดิมจากโรงงานเลยทำอะไรได้บ้างนะคะ ตรงนี้เราก็เลือกในเรื่องของปรับวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม อันนี้ฟังได้นะคะ ก็ยังยังได้เหมือนเดิม แต่สิ่งที่แบบพิเศษมากๆเลยก็คือว่า เราสามารถดู ระบบเรื่องการถอยรถด้วย อันนี้เนี่ยแบบผู้หญิงแบบรักเลยรักเลย เพราะว่ามองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็ระบบของการถอยแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยจากตรงนี้ อันนี้คือสะดวกสบายกับการใช้งานมากๆเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของแอร์ การปรับก็ยังเป็นแบบเป็นปรับเปิดปิดแบบ ระบบหมุนอยู่ ไม่ใช่ไม่สะดวกนะคะ สะดวกนะคะ เพราะปรับลดเพิ่มเนี่ยได้เลย อันนี้ก็คือเราอยากจะลดเราก็ลด ระดับแอร์ได้เลย อยากจะเพิ่มเราก็ปรับเพิ่มได้เลยนะคะ ปรับองศาได้ด้วยออโต้ตรงนี้เราอยากจะปรับเพิ่มลดองศาตรงไหนเราก็ปรับได้ ตรงนี้ก็ยังสะดวกสบายนะคะ แล้วก็มาดูเรื่องฮีเตอร์นะคะ เรามีปรับระบบของ ของความร้อนของเบาะด้วยนะคะ ว่าเราอยากจะให้ร้อนระดับไหนเวลาที่อากาศเย็นอากาศหนาว ขับรถไปทางภูเขาหรืออะไรอากาศเย็น เราอยากจะปรับของเบาะให้มีความร้อนมีความอุ่นเราปรับได้นะคะ โลกับไฮปรับได้เลยนะคะ แล้วก็ปรับให้เย็นขนาดไหนของเบาะก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็สะดวกสบายนะคะ แล้วก็มีของในเรื่องของเสียบของ ยู เอส บี ด้วยตัวนี้นะคะ ของการใช้งาน อีกอันนึงที่แบบดีมากๆก็คือปุ่มสตาร์ทค่ะ สตาร์ทรถเราไม่ต้องใช้กุญแจแล้วนะคะ เพียงแค่วางกุญแจอยู่ใกล้ๆ เราสามารถกดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ได้เลย สะดวกสบายมากนะคะ เราเดี๋ยวเรามาดูของเกียร์กันด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ แบบโอ้โห ดีไซน์สวยงามมาก ดูดูเห็นเห็นเห็นเกียร์ใช่ไหมคะ เป็นกระปุกกระปุกแบบนี้ คือน่ารัก ดีไซน์สวยงาม ดูหรูมากๆเลย แล้วก็เวลาที่เราเข้าเกียร์เนี่ย เราก็มองเห็นด้วยแสงด้วยจากตรงนี้ ว่าตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์ไหน เราอยู่ที่ P ใช่ไหม เราอยู่ที่ถอยหลัง R ใช่ไหม ตัวนี้เราก็กด เรารู้เลย แสงก็จะขึ้นเลยว่าเราอยู่ที่ P หรือเราอยู่ที่ปุ่ม R หรือเราอยู่ที่ N นะคะ หรือเราอยู่ที่ D ตัวนี้ก็สะดวกสบาย เราเห็นแสงจากตรงนี้ เรารู้เลยว่าตอนนี้เกียร์เราอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็เราก็มีเอ่อของฟังก์ชันของ Eco ให้ใช้งานด้วยนะคะ ตรงนี้เรามีระบบล็อก ไฟฟ้าด้วย ตัวนี้นะคะ เพียงแค่กดล็อกล็อกไฟฟ้าตัวนี้ออโต้เลยนะคะ แค่นี้เองล็อกแล้ว สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ มีที่วางแก้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูของเบาะกันนะคะ เบาะอันนี้เนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะ อุ้ยตัดเย็บดีมากเลย เบาะใหม่เสมือนไม่ได้มีการนั่งและไม่ได้มีการใช้งานเลย เหมือนรถมือหนึ่งเลยค่ะ สวยงามมาก ตัดเย็บด้วย เดินขอบสีฟ้านะคะ เนี่ยตัดเย็บด้วยสีฟ้าแล้วข้างในก็จะเป็นผ้าด้วยอุ้ยดีไซน์ดูหรูมากเลยสวยงามมากเลยเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันนะคะห้องโดยสารด้านหลังก็เบาะด้านหลังการตัดเย็บหรือเบาะหนังนะคะเหมือนกับข้างหน้าเดียวกันเลยดีไซน์เดียวกันหมดเลยห้องโดยสารข้างหลังกว้างขวางมากเลยค่ะนี่นั่งได้ผู้ใหญ่นะคะนั่งได้ถึงสามท่านเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็ดูกว้างขวางโอ่อ่ามากเลยค่ะสวยงามตัวนี้นะคะยังไงยังไงนะคะถ้าท่านใดสนใจนะคะวันนี้ซื้อรถ NISSAN LEAF มือหนึ่งตั้ง แปดแสนกว่าวันนี้รถมือสอง NISSAN LEAF ของ PCC Car Center เรามีโปรโมชั่นดีๆ หกแสน นิดๆเองซื้อได้เลยออกรถได้เลยโปรโมชั่นดีๆลดสูงสุดวันนี้ถึง หนึ่งแสน บาทสนใจติดต่อเหมียวได้เลยนะคะเดี๋ยวเหมียวจะทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ข้างบนค่ะขอบคุณค่ะ